ถ้าวันหนึ่งแม่ผัวของคุณประกาศจะกระโดดตึกต่อหน้าต่อตา เพียงเพราะคุณไม่ยอมโอนบ้านให้น้องชายของเธอ คุณจะทำอย่างไร เมื่อทุกอย่างบนดาดฟ้ากลายเป็นสนามประลองความจริงที่ไม่มีใครหนีได้ และเหตุการณ์สุดระทึกที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น กลับเปิดความลับที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เรื่องราวนี้คุณต้องฟังให้จบ เพราะเพียงหนึ่งก้าวของเธอ เปลี่ยนทั้งชีวิตของทุกคนไปตลอดกาลแม่ผัวยืนตัวสั่นอยู่ริมดาดฟ้า ลมเย็นแรงพัดผมของแกปลิวว่อน แววตาแกเต็มไปด้วยความกรุ่นโกรธ ใบหน้าซีดเคร่งเครียดเหมือนคนที่หมดหนทาง ถ้าไม่โอนบ้านให้น้องชายของฉัน ฉันจะกระโดดลงไปตรงนี้ เสียงของแกสั่นแต่หนักแน่นจนแทงหัวใจ ฉันยืนนิ่ง ฝ่ามือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง พื้นดาดฟ้าหยาบและเย็น กลิ่นสนิมจากราวเหล็กลอยแตะปลายจมูก เสียงรถด้านล่างดังเบาๆแต่ฟังเหมือนอยู่ไกลออกไปเรื่อยๆ สามีมาถึงในจังหวะนั้น ใบหน้าของเขาตกใจจนซีดขาว สายตาไหววูบเหมือนรับไม่ทันกับเหตุการณ์ เขารีบคว้าแขนแม่ทันที ลากแกออกจากขอบตึกด้วยแรงทั้งหมดที่มี รองเท้าของแม่เสียดสีกับพื้นจนเกิดเสียงคลืดแหลม ฉันเห็นมือแม่ตะปบอากาศ เหมือนคนที่ไม่อยากถอย เหมือนคนที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อได้ในสิ่งที่ต้องการ ลมบนดาดฟ้ายิ่งแรงขึ้น กลิ่นฝุ่นเหมือนจะเข้าตา ภาพตรงหน้าทำให้ลมหายใจแคบลงทุกที สามีตะโกนเสียงแตก แม่หยุดเดี๋ยวนี้ แต่แม่กลับจ้องหน้าเขาด้วยสายตาแปลกประหลาด สายตาที่ทำให้ฉันขนลุกวาบ มือของแม่เริ่มสั่น หัวไหล่กระตุกหลายครั้ง เหมือนแกกำลังตัดสินใจระหว่างความพังทลายกับความรอด เสียงฝ่าเท้าของแม่ขยับอีกครั้ง ช้า หนัก เหมือนตั้งใจจะเดินกลับไปยังขอบดาดฟ้าอีกครั้ง หัวใจฉันแทบหลุดออกจากอก อากาศรอบตัวเหมือนกลายเป็นสีเทาหม่น สามีจับแขนแม่แน่นขึ้น แต่สีหน้าของแม่กลับนิ่งเฉยเกินคาด แววตาของแกฉายประกายบางอย่าง บางอย่างที่ทำให้ฉันรู้สึกเย็นวาบไปถึงสันหลัง และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง แม่ผัวเอียงศีรษะเล็กน้อย เหมือนคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ทันทีแม่ผัวยิ้มมุมปาก รอยยิ้มบางเฉียบที่ไม่ควรปรากฏบนใบหน้าคนที่ยืนอยู่ริมอันตราย ฉันรู้สึกขนลุกซู่ทันที ลมหายใจติดขัดเหมือนมีเงามืดมาบีบลำคอ สามีเริ่มตัวสั่น เขาไม่เคยเห็นสีหน้าแบบนี้จากแม่ของเขามาก่อน ดวงตาของแม่เหมือนกำลังวาวขึ้น เหมือนคนที่เพิ่งค้นพบอาวุธใหม่ในมือ แกไม่เข้าใจหรอก ถ้าแกไม่ยอมทำตาม ฉันก็ไม่มีเหตุผลต้องอยู่ต่อ เสียงของแม่เบาแต่คม เหมือนใบมีดที่เฉือนลงบนผิวใจ ฉันก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ที่ปลายลิ้น อากาศรอบตัวเหมือนเย็นลงทันที สามีขยับเข้าไปบังแม่ไว้ เหงื่อเม็ดเล็กผุดบนขมับ มือเขากำแน่นจนเส้นเลือดนูน เขาพูดเสียงสั่น แม่อย่าพูดแบบนี้ แม่ไม่ต้องทำอะไรแบบนั้น เราคุยกันได้ แต่แม่กลับหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่ไม่อบอุ่น ไม่เหมือนเสียงของคนเป็นแม่ มันสั่นสะท้านลึกลงไปในอกของฉัน คุยหรือ แกคิดว่าฉันอยากคุยอีกต่อไปไหม ฉันบอกแล้วไงว่าฉันต้องการอะไร แม่เหลือบตามามองฉัน แววตามืด วาว เย็นจนเหมือนแทงทะลุผิว ลมบนดาดฟ้าพัดกระโชกแรงขึ้น เสียงประตูเหล็กที่เปิดทิ้งไว้ดังเอียด ผืนท้องฟ้าที่ครึ้มเหมือนกดทับลงมาเหนือหัว แม่ดึงแขนตัวเองออกจากมือสามี แรงของแกมากกว่าที่ฉันคาดไว้ สามีเซไปหนึ่งก้าว เหมือนถูกแรงที่มองไม่เห็นผลัก ทันใดนั้น แม่ก้าวเท้าไปข้างหน้าหนึ่งก้าวตรงไปยังขอบตึกอีกครั้ง ฉันอ้าปากหวีดแต่เสียงไม่ออก หัวใจหล่นวูบเหมือนดิ่งตามลงไปกับความสูงเบื้องล่าง สามีพุ่งเข้าไปขวาง มือทั้งสองข้างจับแขนแม่แน่น เสียงเขาแตกพร่า เขาแทบร้องไห้ แม่หยุดก่อน แม่อย่าทำแบบนี้ แม่ฟังผมนะ แม่จ้องหน้าลูกชาย นิ่ง นาน จนเหมือนเวลาหยุดลงชั่วขณะ แล้วริมฝีปากของแม่ก็ขยับ ช้า เย็น หนักแน่นจนทำลายความอุ่นทั้งหมดในอากาศรอบตัว ถ้าแกไม่โอนบ้านให้ แกจะได้เห็นฉันตกลงไปต่อหน้าตาแกนี่แหละ ลมกระแทกใส่หน้า ตาแสบ หูอื้อ ความกลัวห่อหุ้มตัวฉันจนขยับแทบไม่ไหว สามีส่ายหน้าแรง น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เสียงเขาเหมือนคนใกล้สิ้นแรง แต่แม่กลับยกเท้า ค่อยๆขยับปลายเท้าให้ใกล้ขอบมากขึ้นทุกวินาทีปลายรองเท้าของแม่ลอยค้างอยู่เหนือขอบปูน ลมแรงพัดชายเสื้อของแกปลิวตีลำตัว เสียงผิวปูนเสียดกับพื้นเล็กน้อยทำให้หัวใจฉันแทบหยุดเต้น ความสูงเบื้องล่างเหมือนอ้าปากรอ เหมือนหลุมมืดที่พร้อมจะกลืนทุกสรรพสิ่ง ฉันรู้สึกคลื่นไส้จากความเวียนหัวที่ถาโถมเข้ามา สามียื่นมือไปหาแม่อีกครั้ง ปลายนิ้วสั่นจนแทบแตะไม่ถึง เขาจับลมหายใจแทบไม่ได้ แม่ลงมาก่อน แม่อย่าทำแบบนี้กับผม เสียงของเขาแตกพร่าเหมือนแก้วที่กำลังร้าว แม่เหลือบตามามองเขา ช้า นิ่ง เต็มไปด้วยประกายบางอย่างที่บอกไม่ถูก ความเงียบชั่วขณะนั้นช่างยาวนานจนเหมือนเวลาขยายออก ลมหายใจของฉันหนักขึ้น อกตึงจนแทบหายใจไม่ออก ภาพตรงหน้ากลายเป็นเหมือนเงาสั่นไหวเพราะความกลัวที่กัดกินหัวใจ แม่หันหน้ากลับไปทางขอบตึก ปลายผมแกบปลิวปะทะใบหน้า มือของแกกำราวเหล็กไว้เพียงปลายนิ้ว ฉันอยากรู้ว่า แกจะกล้าปล่อยให้ฉันหล่นลงไปไหม น้ำเสียงนั้นว่างเปล่า แต่กลับก่อความสะเทือนในอกเหมือนหินก้อนใหญ่ตกลงในน้ำลึก สามีสะดุ้งเหมือนถูกแทง เขารีบคว้าแขนแม่อีกครั้ง แต่แม่บิดตัวออก แรงสะบัดนั้นทำให้ราวเหล็กสถานสั่น เสียงเหล็กสั่นก้องในหูทำให้ฉันรู้สึกเหมือนโลกกำลังจะถล่ม แม่เอนตัวเล็กน้อย แค่เพียงเศษวินาที ปลายเท้าของแกเหมือนสูญเสียหลัก หัวใจฉันหล่นวูบจนปวดแปลบไปทั้งอก สามีกรีดร้อง เสียงดังจนสะท้อนกลับจากผนังอาคารข้างๆ มือเขาคว้าตัวแม่ไว้ได้เพียงปลายแขนเสื้อ แขนเสื้อนั้นยืดออก เสียงตะเข็บดังกรอบแกรบ เหมือนมันอาจขาดได้ทุกเมื่อ ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจกำลังจะหลุดออกจากร่าง ลมหายใจหายไปชั่วขณะ สายตาฉันพร่าเพราะน้ำตาที่ไม่รู้ว่ามาเมื่อไร แม่ไม่ขัดขืน แต่ก็ไม่ช่วยพยุงตัวเอง ร่างของแกครึ่งหนึ่งลอยออกนอกขอบตึก ดูเบา ดูอันตราย ดูเหมือนพร้อมจะปล่อยตัวลงไปทุกวินาที สามีตะโกนเสียงสั่น แม่จับผมไว้ แม่ช่วยตัวเองหน่อย ผมขอร้อง แม่เงยหน้าขึ้น แววตาของแกมืดดำ นิ่ง อ่านไม่ออก ทำให้ฉันขนลุกไปทั้งตัว เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่าน แรงจนรู้สึกเหมือนกำลังผลักทุกคนออกจากกัน ท้องฟ้าด้านบนหรี่แสงลง เหมือนมวลเมฆกำลังเคลื่อนเข้ามาปิดบังทุกอย่าง มือของแม่ค่อยๆยกขึ้น ช้า เหมือนกำลังตัดสินชะตาของทุกคนบนดาดฟ้าในวินาทีเดียวกัน สามีร้องเรียกแม่อีกครั้ง เสียงนั้นสั่นจนแทบหลุดเป็นเสียงสะอื้น แม่หยุดนิ่ง แล้วปลายนิ้วของแกก็เคลื่อนไปข้างหน้า เพียงเล็กน้อย เล็กน้อยพอที่จะทำให้สามีหน้าเปลี่ยนสีทันที เล็กน้อยพอให้หัวใจฉันหล่นวูบเหมือนจมหายไปในเหวลึกปลายนิ้วของแม่ลอยค้าง นิ่งจนผิดธรรมชาติ นิ่งจนฉันไม่แน่ใจว่าแกกำลังจะคว้าหรือกำลังจะปล่อยตัวเองลงไป ลมหายใจของฉันติดค้างในลำคอ ลมบนดาดฟ้าราวกับหยุดหมุน เสียงเมืองด้านล่างเงียบลงอย่างประหลาด เหมือนโลกทั้งใบกำลังรอการตัดสินใจของแม่เพียงคนเดียว แม่ค่อยๆหันกลับมามองสามี สายตานั้นทั้งอ่อนล้า ทั้งแข็งกร้าว เหมือนมีเรื่องบางอย่างที่แกเก็บไว้ลึกเกินกว่าจะพูดออกมา สามีตัวสั่น เขาใช้สองมือจับแขนแม่แน่นกว่าเดิม กล้ามเนื้อแขนเขาเกร็งจนเห็นชัด เหมือนเขากลัวว่าหากคลายมือเพียงนิดเดียว แม่จะหลุดออกจากโลกนี้ไปอย่างง่ายดาย แม่ยกปลายนิ้วแตะหลังมือของลูกชาย สัมผัสแผ่วเบาที่ทำให้ทั้งฉันและสามีชะงัก สัมผัสที่ไม่รู้ว่าเป็นความอ่อนโยน หรือเป็นเพียงการขออำลาครั้งสุดท้าย ลมพัดแรงขึ้นอีกระลอก ชายเสื้อของแม่ตีใบหน้าเธอ ทำให้แกกระพริบตาช้าๆ แววตานั้นเริ่มสั่นไหวเหมือนคนที่ลังเลระหว่างสองเส้นทาง ความอยู่รอด หรือการหลุดพ้นในแบบที่แกเชื่อ เสียงรองเท้าของแม่ขยับอีกครั้ง ส้นรองเท้าสีซีดเลื่อนออกไปบนพื้นปูน เสียงเสียดสีนั้นทำให้เลือดฉันเย็นวาบ เหมือนทุกอย่างกำลังหลุดออกจากการควบคุม สามีร้องเรียกแม่อีกครั้ง เสียงเต็มไปด้วยความกลัวจนแทบหายใจไม่ทัน แม่หลับตา ลมหายใจแกสั่น ไหล่กระตุกเล็กน้อยเหมือนกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างในใจ ฉันมองเห็นใบหน้าแม่ใกล้ขอบตึกมากขึ้น เงาของแกทอดยาวลงไปในความลึกเบื้องล่าง ยาวจนเหมือนจะถูกกลืนไปทั้งร่าง มือของแม่เริ่มคลายจากการเกาะราวเหล็ก ข้อนิ้วกระดิกเล็กน้อย เสียงลมดังขึ้นเหมือนคำเตือนที่ช้าเกินไป ร่างของแกเอนไปอีกเสี้ยวหนึ่ง เสี้ยวเดียวที่เกินพอให้หัวใจฉันแทบแตกคามือ สามีร้องลั่น เสียงของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังจนเจ็บถึงกระดูก แม่ลืมตา จ้องหน้าเขาตรงๆ สีหน้าไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่ความเกรี้ยวกราด แต่เป็นความว่างเปล่าที่ลึกจนแทบไร้ขอบเขต และแล้ว แม่กระชับปลายเท้ากับขอบปูน เอนไปอีกด้านหนึ่งเล็กน้อย เหมือนกำลังเตรียมจะตัดสินใจครั้งสุดท้าย การตัดสินใจที่อาจเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาลแม่เอนตัวไปข้างหน้าอีกเพียงปลายนิ้ว ฉันได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจนเกินไป เหมือนโลกภายในร่างกำลังจะระเบิดออกมา สามีรีบคว้าเอวแม่ไว้ แรงกระชากทำให้ทั้งสองแกว่งไกวเหมือนจะล้ม เสียงรองเท้าของแม่เสียดพื้นดังลากยาว ความเสียดทานนั้นเหมือนเสียงที่บาดเข้าไปในหูของฉันจนชา แม่หยุดนิ่ง ร่างแกถูกกักไว้ระหว่างความตายกับมือของลูกชาย ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนจะผลักทั้งคู่ตกลงไปในความว่างเปล่า สายตาของแม่หันไปมองพื้นล่าง เธอยืนนิ่งอยู่นาน นานจนฉันรู้สึกเหมือนเวลาถูกขึงยืดออกอย่างทรมาน ท้องฟ้าเหนือหัวเริ่มมืดเรื่อยๆ เมฆหนาทึบเคลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆ เหมือนต้องการปกปิดเหตุการณ์โหดร้ายที่กำลังจะเกิด แม่กระพริบตา เพียงครั้งเดียว แต่ทำให้หัวใจฉันเต้นพลาดไปหนึ่งจังหวะ ถ้าแกไม่เลือกฉัน ฉันก็ไม่มีเหตุผลต้องอยู่บนโลกนี้อีกต่อไป เสียงของแม่ค่อยๆออกมา เสียงเบา แต่ชัดเจนพอจะทำให้หัวใจสามีแตกสลายลงตรงนั้น สามีก้มหน้า น้ำตาไหลรินเหมือนเขายอมแพ้ เหมือนเขารู้ว่าตัวเองกำลังถูกบีบให้เลือกระหว่างสองสิ่งที่ไม่มีวันอยู่ร่วมกันได้ แม่มองลูกชายด้วยสายตาเฝ้ารอ รอคำตอบ รอการยอมจำนน รอคำสัญญาที่อาจทำให้แกถอนตัวจากขอบตึก หรือผลักแกให้กระโดดลงไปจริงๆ ฉันยกมือขึ้นแตะปากตัวเองโดยอัตโนมัติ นิ้วสั่น หัวใจสั่น ความกลัวค่อยๆไต่ขึ้นมาตามแนวกระดูกสันหลังอย่างช้าๆ แม่ยกตัวขึ้นเล็กน้อย เพียงพอให้ปลายเท้าไม่อยู่บนขอบปูนแล้ว เพียงพอให้ร่างของแกแขวนอยู่บนมือของสามีแทบทั้งหมด สามีร้องเรียก เสียงสั่นจนขาดเป็นห่วง แม่อย่าทำแบบนี้ ผมขอร้องแม่ แม่มองหน้าเขานานขึ้น นานจนฉันรู้สึกเหมือนสูญเสียความรู้สึกทั้งหมดไปทีละน้อย แล้วมือของแม่ก็ขยับ ช้า แต่มั่นคง ปลายนิ้วของแกค่อยๆเลื่อนขึ้นมาจับข้อมือของลูกชาย สัมผัสนั้นทำให้สามีสะดุ้ง ไม่ใช่เพราะแรง แต่เพราะความตั้งใจที่แฝงอยู่ในท่าทางนั้น ความตั้งใจที่ไม่มีใครคาดเดาได้ว่ามันหมายถึงการขอความช่วยเหลือ หรือจุดเริ่มต้นของการปล่อยมือ ลมแรงอีกระลอกพัดกระแทกเข้าที่ตัวแม่ ร่างของแกสั่นไหว มือที่จับข้อมือสามีเริ่มแข็งเกร็ง เหมือนกำลังต่อสู้กับแรงบางอย่างที่มองไม่เห็น ฉันรู้สึกเหมือนเลือดในร่างหยุดไหล ภาพตรงหน้าจางลงเพราะน้ำตาที่ไหลออกไม่หยุด แม่ก้มหน้า ลมหายใจแกค่อยๆออกมาเป็นลำยาว ช้า หนัก เหมือนคนที่กำลังเตรียมยอมรับผลลัพธ์บางอย่างที่ไม่มีวันย้อนกลับได้ แล้วแกก็เงยหน้าอีกครั้ง สายตานั้นเปลี่ยน เปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัด เปลี่ยนจนทำให้ฉันตัวชาไปทั้งร่าง เหมือนแม่ตัดสินใจอะไรบางอย่างในหัวของแกเสร็จเรียบร้อยแล้วในเสี้ยววินาทีเดียว แม่กำข้อมือของลูกชายแน่นขึ้น แน่นจนเส้นเลือดลอยบนหลังมือ แน่นจนรู้สึกได้ถึงความหวาดหวิวที่ซ่อนอยู่ข้างใน และในจังหวะที่ลมพัดผ่านแรงที่สุด จังหวะที่ท้องฟ้าดูเหมือนกำลังถล่มลงมา แม่ขยับตัว เอนไปข้างหน้ามากขึ้น มากขึ้นจนปลายผมแกแตะลมที่ว่างอยู่เหนือเหวลึกเบื้องล่าง แม่เอียงตัวไปจนฉันแทบหมดลมหายใจ สามีตะโกนสุดเสียง มือของเขากระชากเอวแม่ไว้ด้วยแรงที่เกินขีดของคนที่กำลังสิ้นหวัง เสียงรองเท้าของแม่หลุดออกจากขอบปูน ร่างของแกโน้มลงไปข้างหน้าเพียงเสี้ยววินาที หัวใจของฉันดิ่งตามลงไปในความลึกเบื้องล่างอย่างไร้การควบคุม แต่สามีไม่ปล่อย เขากอดแม่ไว้แน่น แน่นจนแขนสั่น แน่นจนเหมือนจะรวมร่างทั้งสองคนเข้าด้วยกันเพื่อกันไม่ให้ใครหลุดไปสู่ความว่างเปล่า แม่ชะงัก ร่างของแกหยุดนิ่งกลางอากาศ หายใจแรง แววตาสั่นไหวเหมือนคนที่เพิ่งถูกฉุดกลับมาจากจุดที่ไม่มีทางย้อนคืน สามีซบหน้ากับไหล่แม่ เสียงเขาแตกพร่า ผมไม่ยอมเสียแม่ไป แม่ก็อย่าเสียผมไปเหมือนกัน คำพูดนั้นเหมือนตัดลมแรงที่พัดโหมบนดาดฟ้าให้เงียบลงทันที แม่หลับตา น้ำตาไหลออกมาหนึ่งหยด ไหลช้า เงียบ เหมือนหยดน้ำที่ตกลงบนใจของทุกคนตรงนั้น มือของแม่คลายจากข้อมือลูกชาย กลายเป็นการกอดตอบแทน กอดที่สั่น แต่เป็นกอดของคนที่ยังเลือกจะอยู่ สามีค่อยๆพาแม่ถอยออกจากขอบตึก ก้าวละน้อย เหมือนเดินกลับมาจากขอบโลกที่เกือบทำลายทุกอย่าง ลมเบาลง ท้องฟ้าคลายสีหม่น เสียงเมืองกลับมาอีกครั้ง ชีวิตที่เหมือนหยุดหายใจ ค่อยๆหมุนเดินต่อไปอย่างช้าๆ ฉันยืนมองทั้งสอง หัวใจยังเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก แต่ความโล่งใจแผ่ซ่านไปทั่วร่างอย่างช้าๆ เมื่อแม่ยืนอยู่กลางดาดฟ้า ห่างจากขอบอันตราย แกหันมามองฉัน สายตาไม่ได้แข็งกร้าวเหมือนก่อน มันอ่อนลง เหนื่อยล้า และเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ซ่อนมานาน ฉันเดินเข้าไปใกล้ ค่อยๆแตะไหล่แก โดยไม่พูดอะไร เพราะรู้ว่าคำใดๆในตอนนี้ ไม่จำเป็นเท่าการยืนอยู่ตรงนี้ด้วยกัน แม่มองลงพื้น สูดลมหายใจยาว น้ำเสียงของแกเบาจนแทบไม่ได้ยิน ฉันไม่อยากสูญเสียใคร ฉันแค่กลัวว่าจะไม่มีใครต้องการฉันแล้ว สามีจับมือแม่แน่น ตอบด้วยเสียงสั่น แม่มีผม มีเรา เสมอ ดาดฟ้าที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ค่อยๆเปลี่ยนเป็นที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นเยียวยา แม่พยักหน้าเบาๆ เหมือนถอนหายใจจากความเจ็บที่กักเก็บมานาน มือของแกจับมือเราทั้งคู่ และในที่สุด ดวงตาแกก็สะท้อนความสงบ แทนความสั่นไหวที่เคยครอบงำ เราพากันเดินกลับลงจากดาดฟ้า ทีละก้าว ก้าวที่มั่นคงยิ่งกว่าเมื่อชั่วโมงก่อน ก้าวที่พาออกจากปลายเหว และกลับเข้าสู่ชีวิตจริงที่รออยู่ด้านล่าง เรื่องราวในวันนั้น จบลงด้วยร่างกายที่สั่น หัวใจที่อ่อนล้า แต่เต็มไปด้วยความจริงหนึ่งเดียวที่ทุกคนรับรู้พร้อมกัน ไม่มีบ้านหลังไหนมีค่า เท่าชีวิตของคนที่เรารัก